โอเคทุกคนพี่จะไป ตี แอดมินนะทุกคน3 2 1เน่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  มีไหมตอนนี้ นี่ ลืมนะทุกคนแอดมินมันออกได้ ก็ยัง ต้องเปิดให้คิดดูนะทุกคน ทีเล็กกับคิสเนะ คนไหน ดีกว่ากัน คิสเนะ ใครชอบไดโนเสาร์ก็เลือก ตีแอด ตีแอดมินขอให้ได้นะโยรุจิว่า ตีตั้งนานแล้วทุกคน อยากได้โยรุจิ๋วมาก อุ้ยแหลกแหลกแหลก ลากสองแล้วทุกคนลากสองแล้ว นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่อะไร เกือบ อุ้ยแอดมินโคตรโหดอ่ะทุกคน ตีอย่างแรง ให้ได้โยรุจิว ปึ๊บโอ้ไม่ได้อะทุกคน โอ้ ไม่ได้ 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 โอเคทุกคนที่ตีแอดมินครั้งนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ได้ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนบ๊ายบาย ครั้งแรกเลยไหมที่เคยสู้กับ 30M